อย่างนี้ ทักษิณไม่เอาชัยเกษมนายกใหม่ คุมไม่ได้ แสดงว่าชัยเกษมหลุดนายกแน่ ผมดูการให้สัมภาษณ์คุณชัยเกษมแล้วเนี่ย ผมเข้าใจว่า คุณชัยเกษมก็กลัวเหมือนกัน แต่ก็พร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีแต่เมื่อเป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว มึงจะมาสั่งกูสั่งไม่ได้นะ ท่านเป็นอดีตอัยการสูงสุด เป็นอดีตอัยการสูงสุดมีความรู้เรื่องกฎบัตรกฎหมายท่วมหัว และจะไปยอมติดคุกเหมือนคนอื่นเขา ตั้งแต่ไทยรักไทยพลังประชาชน มาถึงพรรคเพื่อไทยเนี่ย รัฐมนตรีเสวยคุกไปเป็นสิบคนนะ แล้วคราวนี้ยังไม่รู้อีกเท่าไหร่ ทั้งพ่อทั้งลูกโดนหมดนะ ปากก็บอกว่าจะทำงานโดยซื่อสัตย์สุจริต กลับกลายเป็นว่าประชาชนที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนักการเมืองพวกนี้ เลือกตั้งสสพวกนี้มาเป็นรัฐบาล จนถึงวันนี้หลายคนก็คิดอย่างผมว่า มันไว้วางใจพวกนี้ไม่ได้เลย ไว้วางใจไม่ได้เลย เมื่อวานนี้ วันที่สามกรกฎาคม คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรักษาการนายกรัฐมนตรี ก็นำคณะรัฐมนตรีเข้าไป หลังจากโปรดเกล้าแล้วเมื่อวันที่สามสิบมิถุนายนเข้าไปถวายสัตย์ปฏิญาณ ซึ่งเป็นไปตาม บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญฉบับปีสองพันห้าร้อยหกสิบที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ ใช้กันอยู่ทุกวันนี้ คือมาตราหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดมันบอกว่าอย่างนี้ มันบอกว่าอย่างนี้ เขา กำหนดให้ คณะรัฐมนตรีเนี่ยต้องถวายสัตย์ปฏิญาณต่อพระมหากษัตริย์ ก่อนเข้ารับหน้าที่ ทีนี้ไอ้คำปฏิญาณเนี่ย คำปฏิญาณเนี่ยผมเอ่ยให้ฟังนิดนึง ใครได้ดูทางทีวีก็ดูไม่ละเอียดหรอกครับ ที่นายกรัฐที่นายกไม่มีนายกล้มไปแล้ว รอวันเขาตัดสินศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินเขารับเป็นคดีแล้ว แต่แพทองธาร ยังมีอีก ตำแหน่งหนึ่งคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวง วัฒนธรรม ฉะนั้นถ้อยคำที่คณะรัฐมนตรีได้สาบานตัวต่อหน้าในหลวงเมื่อวานเนี่ย ข้าพเจ้า ใส่ชื่อไป นางสาวแพทองธารชินวัตร นายภูมิธรรมเวชยชัยหรือนายอะไรก็แล้วแต่ในพงในเบื้องอะไรก็ใส่ไป ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่าข้าพเจ้า จะจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ จะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชน ทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติตามซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ ชัดเจนไหมครับ คุณถวายสัตย์ว่าจะซื่อสัตย์สุจริต เพื่อประโยชน์ ของประเทศและประชาชน และจะรักษาไว้ซึ่ง รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย แล้วเรื่องจริงๆคุณรักษาไหม เอาผมยกตัวอย่างมาตราหนึ่งสี่สี่ คุณแปลงงบ มาใส่งบกลาง ซึ่งเป็นงบที่นายกดูแลอยู่ใช้จ่ายอยู่ เอาไปแจกประชาชนคนละหมื่น เหลือนอกนั้น เอาไปตะและแต่แต่ในต่างประเทศละลายงบ แล้วนี่เป็นการ ซื่อสัตย์สุจริตเพื่อประโยชน์ของประชาชนหรือไม่ ที่คุณถวายสัตย์เมื่อวานนี้ เอามาใส่งบกลาง แล้วงบที่คุณเอามาใส่เนี่ยนะตามมาตราหนึ่งสี่สี่ของรัฐธรรมนูญ มันเป็นงบประมาณที่ต้องไปใช้หนี้ธนาคารต่างๆห้าแห่ง ผมยกตัวอย่างเรื่องนี้แทบทุกวันเช่นธกสออมสินซึ่งเป็นเงินเด็กๆทั้งนั้น ธนาคารอื่นอีก เอ็กซิมแบงก์อะไรต่ออะไรห้าแห่ง และที่เป็นห่วงก็คือธนาคารเพื่อการเกษตรหรือธกส เพราะธกสเนี่ยเขาก็ต้องไปกู้เงินมาจาก แบงก์อื่นธนาคารอื่นอย่างเช่นธนาคาร เอ ดี บี คือธนาคารพัฒนาเอเชีย เอามาใส่ไว้ในแบงก์ ของธกสแล้วให้ประชาชนกู้โดยเฉพาะพี่น้องเกษตร คนที่เป็นเกษตรกรเอาไปกู้ทำนา เอาไปกู้ปลูกข้าวไปเป็นค่าปุ๋ยค่ายาฆ่าแมลงตอนเนี้ยวิ่งกู้แทบจะไม่ได้เพราะแบงก์บอกไม่มีเงินเหลือ